ดีแล้วล่ะ รู้จักเขาเรียกอย่างก็สงกรานต์ก็คือรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อย่างบาสนี่ก็ได้เป็นศิลปินแล้ว เพลงต่อไปก็จะปล่อยเร็วๆนี้ เอาก็ขอให้โชคดี เด้อ หดประธานแล้วกลับไปหดพ่อแม่นำเด้อ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งใจฝึกซ้อมร้องเพลงเปลี่ยนบุคลิกภาพเจ้าของการเข้าสังคม อืมเพราะว่าเราก็อาจจะได้อยู่ด้านหน้าเวทีเออเอา สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ้าวที่มา อันนี้ก็ ทำเพจนะครับมาอยู่กับประธานฮ่างก็ฝึกทำเพจเดี๋ยวช่องอย่างก็
บักหล้าจังกุยครับ
บักล่าจังกุยอ้าวคุยหน่อยซื้อมึงเนาะ โอ้ยเอาหมด ตั้งใจนี่ก็เลย เฮ็ดคลิปถ่ายเมื่อใดประธานว่างกับถ่ายคลิปประธานเข้าใจบ่
ครับ
อืม ถ่ายคลิปถ่ายหยัง บ่ต้องเกรงใจ นี่แหละพอได้เรียนหนังสือแล้วก็ตั้งใจหาเงินให้พ่อแม่
ครับ
รดน้ำประธานแล้วแล้วก็ไปหด เอ่อพ่อแม่นำ ไอ้บัวเข้ามาบักลันนี่ปานใดสิเปิดเทอม
น้ำเบิดคอยสิหวดอยู่เลยบัดนี้ บักนี่ก็บ่จงให้กู
น้ำเบิดมึงก็ไปเอาน้ำมาบัวโอ้ยอายับเข้ามาใกล้ให้พรเข้ามาใกล้อืม เอาเด้อตั้งใจ อันนี้ก็ตั้งใจฝึกซ้อมร้องเพลง เอออันนี้ก็ตั้งใจถ่ายคลิป ถ้าถ้าบาสดังอันนี้ก็จะได้ไปเป็นไปกับบาสด้วยเป็นคู่หูดูโอพาไปรับงานรับหยัง เออตั้งใจเนาะ นี่อันนี้คือการหลานนี่เปิดเทอมเปิดหยังเอา โอ้ยบอกกันนี่แม่ โอ้ยห้ามไอ้บัว
เก้าอี้เป็นหยังบ่วะ
มึง เป็นหยังเนี่ย
เก้าอี้เป็นหยังวะ
เป็นหัวกูเป็นหัวอย่างเก้าอี้โอ
เก้าอี้พังเบิดเลยบาด
้ย โอ้ยอะไรนั่นสิเปิดเทอมเนาะ ก็ดัก